สวัสดีครับ ผมพัฒนาช่อง TECH ADOPT ครับ ห่างหายกันไปหลายวันนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันดีแหละที่จะมาคุยกับเพื่อนๆนะครับ ช่วงนี้ต้องขออภัยด้วยงานเยอะเหลือเกินนะครับ ตารางแน่นมากนะครับ แต่ว่ามันมีหัวข้อหนึ่งครับ อยากเอามาเล่าและก็มาแบ่งปัน เพราะมันจะเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ในช่วงนี้นะครับ มีงานหนึ่งที่จริงๆมีหลายงานที่น่าสนใจ แต่ว่าอยากจะเล่าประสบการณ์ให้พวกเราฟังในงานนี้ครับ คืองานที่ กำลังคุยเพื่อที่จะรับในส่วนของการย้ายห้อง Data Center ซึ่งแน่นอนว่าผมเคยมีประสบการณ์ตรงนี้มาแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ สำหรับเคสนี้เนี่ย ที่จะเล่าให้พวกเราฟังเนี่ยก็จะเล่าเชิง ความรู้ความเข้าใจและก็แนวทางคร่าวๆที่พวกเราจะต้องนำไปใช้คิดนะครับ ส่วนการลงรายละเอียดนั้นอาจจะไม่สามารถที่จะมาลงรายละเอียดให้พวกเราทราบได้นะ แต่ อยากให้พวกเรา เห็นว่างานลักษณะอย่างนี้นะครับ มันจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะยาก และต้องใส่ใจลงรายละเอียดนะ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มเล่ากันเลยดีไหม นะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะเล่านะครับ ก็ลืมบอกหัวข้อนะ หัวข้อนะฮะก็คือการย้ายระบบทั้งหมดจากห้อง Data Center เดิมไป Data Center ใหม่เนี่ย มันยาก มันง่าย มันท้าทายยังไง อันนี้คือหัวข้อที่จะคุยกัน นะครับ เพื่อนๆน่าจะ ทันเนาะ ทีนี้ จริงๆอ่ะหัวข้อนี้มันรุนแรงไปนะ มันอาจจะเป็นแค่ว่าย้าย อุปกรณ์ออกจากตู้ rack เดิม แล้วก็จัดใหม่ในตู้ rack เดิม ยากไหมนะครับ เพื่อนๆอาจจะบอกว่าเอาแค่นี้ก็ได้นะพี่รัก <laughs> นะครับ เชื่อไหม ผมบอกเลยนะว่าไอ้นี่ท้าทายและรุนแรงมากนะครับ หัวข้อนี้นะ หัวข้อนี้นะครับ เอาเข้าจริงเนี่ยคุยแค่ว่าเนี่ยเรามีตู้ rack หนึ่งตู้เนี่ยด้านหลังตู้ rack รกรุงรัง แล้วก็ด้านหน้าตู้ rack เราอยากจะจัด arrange layout ใหม่เหลือเกินอะไรอย่างพวกนี้นะ อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว แต่อันนี้ยิ่งใหญ่กว่านะ ยิ่งใหญ่กว่าลองฟังดู แน่นอนว่าก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา ฝากพวกเราหน่อย นะครับ ช่อง TECH ADOPT เนี่ยถ้าไปดูไล่ดูดีๆเนี่ยนะครับ มีคนที่จะเข้ามาดู ช่อง TECH ADOPT เยอะขึ้นพอสมควรนะครับ แต่ในจำนวนที่เยอะนั่นน่ะสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คือ subscribe นิดเดียว นะครับ subscribe นิดเดียว นะครับ แต่ผมขอบคุณนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กันนะ ที่เข้ามาดูคลิป TECH ADOPT แล้ว แล้วก็ชอบแล้วก็ subscribe ไว้นะครับ แล้วก็เข้ามาดูเรื่อยๆ นะ การที่พวกเราเข้ามาดูเรื่อยๆ ก็นั่นแหละดีนะ มันดีนะครับ มันทำให้ AI ของ YouTube เองเนี่ยช่วยในการที่จะ announce คลิปของช่องเราเนี่ยออกไปหาเพื่อนๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็จะเกิดประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะครับ แน่นอนที่สำคัญก็มันก็เหมือนกับสนับสนุนช่องไว้ในตัวนั่นแหละนะครับ ฝากด้วยครับ ตอนนี้เรามี 2,950x นะ Subscriber แล้วจะเข้าสู่ 3,000 แล้วต้องขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเนี่ย พวกเราฝากจอยเนี่ยกดจอย ช่อง TECH ADOPT นะครับด้วย นะครับช่อง TECH ADOPT เองจะได้มีกำลังวังชาในการที่จะทำคลิปที่มัน Advanced มากยิ่งขึ้น พวกเราต้องเข้าใจนะว่าเวลาการทำคลิป Advanced เนี่ยเหมือน Mr. Beast อย่างเงี้ยเขามีสตูดิโอเบลเลอร์เบล่านะครับในอนาคตบอกเลยนะถ้า TECH ADOPT เองเนี่ย นะครับทำช่อง YouTube แล้วมี Subscriber เยอะๆ เกิดรายได้เยอะๆ มากขึ้นไอ้ทุนทรัพย์ตรงนั้นเนี่ยที่เราจะเอามาทำแลบแบบขนาดใหญ่หรืออะไรพวกนี้นะ ที่ไม่ต้องพึ่งพิงสปอนเซอร์แล้วเนี่ยในเชิงอิสระนะผมว่าผมจะทำแบบนั้นในอนาคต ผมจะทำไม่ได้หรอกถ้าว่าพวกเราไม่ได้ให้ความสนใจหรือเห็นด้วยนะครับ ซึ่งถ้าทำอย่างนั้นได้บอกเลยนะครับ เราจะกลายเป็น แลบ hands-on ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยไปเลย หรือ ไม่แน่อาจจะใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เป็นไปได้นะเราต้องกล้าคิดกล้าฝันถูกไหม โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเลยครับ เรียนอย่างนี้ครับนะผมได้ไปคุยกับ คนที่เขาต้องการองค์กรแล้วกันนะครับ ที่ต้องการที่จะให้เรานะครับ เข้าไป ช่วยเหลือในการที่จะ อันที่หนึ่งเลยเข้าไปดูระบบว่าถ้าจะย้ายระบบไปรับฟังก่อนว่าความต้องการเขาคือจริงๆงานนี้มันมีทั้งสร้างห้อง Data Center ใหม่ นะครับทำระบบแอร์ ระบบไฟ ระบบความเย็นใช่ไหมระบบไฟฟ้าห้องโอเค ห้องก็ต้องมีการทำห้องใหม่ นะครับ แอร์ต้องมีการติดตั้งแอร์ใหม่ ใช่ไหมครับ แอร์ก็คือความเย็นเนาะระบบไฟฟ้าใหม่นะครับ การจัดผัง layout ใหม่ ตู้ rack เดิม ไม่ใช่ตู้ rack ใหม่ ตู้ rack เดิมก็คือตู้ rack ที่พวกนี้แหละเห็น เขาจะมีห้อง Data Center ใหม่ที่เตรียมเรื่อง Network เตรียมเรื่องอะไรการเชื่อมต่อต่างๆไว้ นั่น ไม่ใช่งานผม นะครับ เพราะทำอย่างนั้นทุกอย่างทุกส่วนมันต้องแบ่งให้คนอื่นทำแล้วก็แต่ละส่วนจะได้โฟกัสงานของตัวเองไป นะครับ งานเหล่านั้นอาจจะมีความยากแต่มันไม่ได้ซับซ้อนมาก นะครับ งานที่เริ่มซับซ้อนขึ้นมาหน่อยก็อาจจะเป็น network splice fiber optic หรืออะไรต่างๆ นะครับ ก็คือการทำ network เตรียมไว้เตรียมเชื่อมต่อจากจุด เดิมที่เขาจะย้ายมายังจุดใหม่ นะครับ จากจุดเดิมที่เขาจะต้องจำบางส่วนย้ายมี fiber core เดินมาหลาย core splice รอ มี fiber tray รอหรืออะไรพวกนี้ในห้อง Data Center ใหม่อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ sequence ของเขาคือต้องทำห้องให้เสร็จก่อน ทำห้องเสร็จปุ๊บก็ทำระบบไฟฟ้า ไฟฟ้าก็คือ main breaker circuit ต่างๆนะครับ ระบบที่เอาไว้เชื่อมต่อกับเครื่องสำรองไฟฟ้า UPS นะครับ แล้วก็จาก UPS design ก็คือเป็น PDU จะอยู่ที่หลังตู้ rack อะไรพวกนี้นะครับ เป็นต้น อันนี้คือสิ่งที่เขาต้องเตรียมไว้ แล้วก็ network ที่เขาต้องเตรียมนะครับ internet provider ต่างๆ ในงานนี้ก็จะต้องมา co กับลูกค้าที่กำลังทำตรงนี้ด้วย ไม่ใช่งานผมนะครับ ปกติเราทำแบบนี้ก็ต้องมีเรื่องของการ co หลายๆฝ่ายอยู่แล้วเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นศูนย์กลางการบริหารจัดการตรงนี้ก็คือลูกค้าในส่วนที่เขาต้องดูแลหลาย ๆ ส่วน เมื่อส่วนลำดับต่างๆ ที่มีความสำคัญเนี่ยตาม sequence งานเนี่ยมันเสร็จนะครับ หน้าที่ที่ผมเริ่มเข้าไปคุยก็คือหน้าที่ของผมก็คือ ระบบทั้งหมดของลูกค้า ซึ่งประกอบด้วยเซิร์ฟเวอร์ network storage และก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่อยู่ในตู้ rack นั่นแหละ จะต้อง movement จากห้อง data center เดิมห่างกันประมาณสักอย่างน้อย 5 กิโล แต่เขาบอกว่า 10 กิโล แต่ว่าคิดว่าน่าจะ 5 กิโล มาอย่าง data center ใหม่นะครับนะอันนี้ให้ดูรูปความน่าสยดสยองนะครับ ความน่าสยดสยอง ต้องบอกว่านี่ครับ รูปนี้คือรูปหลังตู้ rack นะครับ นี่ครับ มีการเสียบไฟแบบนี้เข้ามาไม่ว่ากัน กลับไปดูห้อง Data Center ตัวเองซะก่อน ว่า Data Center ของตัวเองเป็นยังไงนะปัจจุบันโอเคไหมผมเชื่อว่าหลาย ๆ ที่นะครับ ที่ฟังอยู่นะ 80%ขึ้น อาจจะไม่ได้สวยงามอะไรเงี้ย แต่อาจจะมี 20%ที่เขาทำดีนะ หรืออาจจะมีสัก 10 หรือ 5%เลยที่เป็นห้อง Data Center ที่มันเจ๋งๆอะนะวิสมาลาเป็นดีๆ เป็น Hot Containment Cold Containment หรืออะไรก็ว่ากันไป แบบ Data Center Steam Steam แต่บอกเลยไอ้แบบนั้นมันใช้เงินเสกมันไม่ได้มีปัญหานะครับ องค์กรต่างๆที่ใช้งานแบบ real world จริงๆอ่ะก็คือองค์กรแบบที่พวกเราอยู่แหละ โรงแรม โรงงานอุตสาหกรรม บริษัทต่างๆ มีห้อง Data Center เป็นห้องสี่เหลี่ยมบ้าง3เมตรคูณ4เมตรบ้าง 2 เมตรกว่าๆคูณ4เมตรบ้าง หรือแล้วก็แล้วแต่นะครับ ไม่ใช่ห้อง Data Center แบบห้อง Data Center แบบที่เกิดขึ้นเป็นสมัยใหม่ มันดีไซน์อันนั้นง่าย อันนั้นง่ายนะครับ แต่อันนี้มีมาเป็น 10-20 ปีแล้ว เปลี่ยน IT ที่ดูแลเนี่ยมาตั้งหลาย generation แล้ว generation นี้คือ IT ที่เขาได้รับบทบาทหน้าที่ที่จะต้องให้ย้ายระบบนะครับ เห็นอย่างนี้พวกเราอยากจะเข้าไปแตะไหมครับ เนี่ยเห็นอย่างนี้นะครับ เข้าไปแตะไหมครับ มีทั้งสายแลนสายไฟเบอร์เห็นไหมครับ สายสีชมพูนี่คือสายไฟเบอร์นะครับ แต่เป็นไฟเบอร์สำหรับ SAN storage นะนี่สีชมพูนะ เนี่ยนะครับ แล้วก็สายระยงระยางคำถามที่ผมถามมี Network Diagram ไหม คำตอบที่อยากได้ยินมากคือมีครับ แต่ความเป็นจริงคือไม่มีเลยพี่เนี่ยก็บอกผมนี่นะไม่มีเลยพี่รักไม่มีเลยอ้าว เฮ้ยไม่มีเลยเหรอ แล้วไอ้ storage เนี่ย storage mapping เนี่ย storage พวกนี้เนี่ยมันเป็นแบบ direct attach แต่ จิ้มผ่าน fiber optic นะครับ แล้วมีไหมผัง storage เชื่อมต่อกันกับเซิร์ฟเวอร์มีไหม ไม่มีเหมือนกัน มี user password level root admin เข้าไปถึงอุปกรณ์สำคัญสำคัญมีครบไหม มีครบครับพี่ แต่บางอันเนี่ยมัน manage ไม่ได้ มันเข้าไปจัดการไม่ได้ เพราะว่าระบบ storage network หรืออะไรบางอย่างเนี่ยในสมัยเก่าอะ เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วมันยังใช้ Java runtime อยู่เลย มันไม่ใช่แบบ HTML5 ปัจจุบันนะ อันนี้ นะครับนี่แหละครับ ลูกค้าก็บอกว่าเนี่ยนี่แหละครับคุณรัก เนี่ยนะให้เห็นสภาพ นะครับ ก็ จาก ที่เคยทำงานพวกนี้มา ถามว่าอย่างนี้ยากไหมยากครับ ต้องทำไงล่ะ ต้องทำไงล่ะ ในการทำงาน นะครับ การย้ายห้อง Data Center บอกพวกเราก่อนว่ามันเป็นงาน ละเอียดอ่อนมากๆ ละเอียดอ่อนมากๆ โดยเฉพาะ ถ้าคุณไม่มีเรื่อง System Diagram Network Diagram Hardware Mapping Diagram ต่างๆ นะครับ และไม่มี Label ด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่างานยาก และมีความสุ่มเสี่ยงต่อการทำระบบมีปัญหา เนี่ยเขาก็ไม่กล้าแตะ ในรูปนี้เขาไม่กล้าแตะกัน เขาแตะได้บางส่วน บางอันเขาเห็นสาย4เส้น5เส้นเขายังไม่กล้าแตะเลย ทั้งที่สาย4เส้นนั่นน่ะที่จิ้มอยู่กับเซิร์ฟเวอร์มีไฟกระพริบอันเดียว แต่อีก3เส้นไม่กระพริบก็ไม่กล้าแตะ ไม่กล้าดึงออกกลัวมีปัญหา เห็นไหมความกลัวมันมหาศาลนะครับ ถ้าไปแตะแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา ระบบเกิด downtime แล้วคุณไม่รู้วิธีแก้ นั่นแหะคือ pain point สำคัญ ถ้าคุณดูอยู่ตอนนี้เป็น IT System Admin หรือ IT ก็ตามอะไรก็ตามที่ดูแลห้อง Data Center ดูแลระบบอะสิ่งที่คุณจะต้องมีก็คือทำไดอะแกรมไว้ ทั้ง logical diagram system diagram ที่เป็นทั้ง logical และ physical diagram อะคุณต้องทำไว้ เจอแบบนี้หน้ามืดได้เนี่ยครับ ผมเองกล้าแตะไหมณตอนนี้ไม่กล้าแตะแต่เคยทำงานแบบนี้ไหมเคย ถ้าจะต้องเข้าไปต้องส่งคนเข้าไป เพื่อที่จะทำอะไร ทำไดอะแกรมก่อน ไปร่าง ไปเช็คการเชื่อมต่อของอุปกรณ์นะครับ รู้ได้ยังไงก่อนอื่นเราจะยังไม่ไปแตะในเชิง physical แบบนี้ แต่เราจะไปแตะเชิง System เชิง Logical ต่างๆก่อน ความรู้และประสบการณ์ในการแตะเชิง System เชิง logical บอกเลยว่าเป็นประสบการณ์ขั้นสูงนะ และ มันไม่มีลูกค้าที่ไหนหรือใคร ก็ตามเนี่ยจะให้คุณไปแตะระบบเขาหรอก ถ้าคุณไม่เข้าใจ เพราะงั้นแน่นอนว่างานพวกนี้เป็นงานของมืออาชีพ ถามว่าผมเป็นมืออาชีพไหมผมเป็นแน่นอน ก็มาเล่าให้พวกเราฟังนะครับทำงานจริงไหมทำงานจริงมาแล้ว นะครับ เคยย้ายระบบมูลค่าหลัก10กว่าล้านมาแล้วนะครับไอ้ตรงนี้ถามว่าน้อยกว่าไหมน้อยกว่า แต่เละกว่าไหมเละกว่ามาก ต้องใช้เวลาในการเก็บข้อมูล ถึงจะเสนอแผนงานได้ไหมใช่ ถึงจะเสนอแผนงานได้ต้องเก็บข้อมูลละเอียด แผนผังไดอะแกรม ทั้ง การ mapping ทางกายภาพ การ mapping ทาง logical นะครับ การ mapping ทั้ง configuration อะไรต่างๆ มันคืออะไรยังไงกันแน่ อะไรพวกนี้ด้วย นะครับ โอเคเนาะ นะครับ เพราะงั้นเห็นแบบนี้ ไม่ได้แตะ ง่ายๆ ต้องไปดูข้อมูลความสัมพันธ์ เชิง configuration ก่อน network เส้นไหนเป็นอะไรยังไงเนี่ย มันยัง จะต้องมายุ่งกับมันภายหลัง เพราะตอนนี้แตะไม่ได้ ต้องแตะแบบมีความรู้ความเข้าใจระบบที่แท้จริงเสียก่อน นะครับ เข้าไป survey ได้ นะครับ แต่ต้องเข้าไป inside ระบบ จนกระทั่งได้แผนผังระบบ ในแต่ละส่วนแต่ละส่วนแต่ละส่วนออกมา การแตะ จะแตะได้ก็ต่อเมื่อเข้าไปใน configuration ของระบบแต่ละระบบ และเห็นว่ามันคืออะไรยังไง อันไหนใช้ อันไหนไม่ใช้จำไหนจำเป็นไม่จำเป็น นั่นแหละถึงจะกล้าแตะ เรื่องสายจะเป็นเรื่องการทำสุดท้ายจะต้องเข้าใจก่อน นะครับ อันนี้หน้าตู้นี่ครับ อันนี้หน้าตู้นะ อันนี้หน้าตู้นะครับ ให้ดูฝั่งนี้ก่อน พวกเราจะเห็นว่าอุปกรณ์เนี่ย นะครับ ก็ใช้กันอย่างคุ้มค่าเหลือเกินนะ ใช้กันอย่างคุ้มค่ามาก นะครับ อย่างเซิร์ฟเวอร์ storage เนี่ยใช้มานานแล้ว อย่าคิดว่าองค์กรใหญ่เนี่ยเขาต้องมาจัดสรรงบประมาณซื้อของใหม่ของใหม่ ทุกองค์กรหรอกนะ ไม่ใช่ ต้องเข้าใจธรรมชาติก่อน ตราบใดก็ตามที่ยังไม่มีปัญหา ตราบใดก็ตามที่ระบบพวกนี้มันยังใช้ได้ ตราบใดก็ตามที่ยังไม่เกิดปัญหานั้นนะครับ IT ก็ต้องเค้นเอาทุกเม็ด องค์กรเขาต้องเค้นเอาศักยภาพทุกเม็ดมาใช้นะนี่คือเอกชน นะครับเขาไม่ เปลี่ยน โดยการแก้ไขปัญหาด้วยเงิน เลยทันที นะครับ แต่ถ้าเขาจะทำอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้ยากอะไร เพราะเขาคล่องตัวอยู่แล้วในการที่จะใช้เงินในการมาซื้อของพวกนี้นะครับ แต่อันนี้คือด้วยที่ว่ามันมีความก้ำกึ่งอะไรหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น บางทีอาจอยากจะขึ้นคลาวด์นะครับ แต่ในขณะขึ้นคลาวด์มันขึ้นไม่ได้ ตอนที่ขึ้นคลาวด์ก็มีความคิดว่าไอ้ที่มันอยู่ on prem อยู่ data center นี่ก็อาจจะไม่ต้องไปลงทุนอะไรกับมันเยอะแล้ว นี่คือปัญหาเลย เขาก็ผ่านยุคพวกนี้มาเหมือนกัน แต่ท้ายที่สุดขึ้นคลาวด์มันก็ได้สัก 50% แต่มันไม่สามารถขนทุกอย่างขึ้นคลาวด์ได้ พวกเราเข้าใจใช่ไหมพอขึ้นไม่ได้ไอ้ข้างล่างที่บอกว่าไม่สำคัญ มันก็ดันสำคัญไง นี่ฮะ มันดันสำคัญตอนนี้แหละนะครับ เนี่ยไอ้พวกเนี้ยบางอันมีประกัน บางอันไม่มีประกัน การจะย้ายของที่ไม่มีประกันทำยังไง ผมต้องเคลียร์ชัดกับลูกค้านะครับ อันไหนที่ไม่มีประกันเราไปแตะแล้วดันมันพังระหว่างที่เราทำทำไง มันก็ต้องเข้าใจกันนะครับ ไม่ใช่ว่าอยากจะให้เราทำงานให้แต่เขาไม่เข้าใจนะครับ แต่ที่นี่เขาเข้าใจนะครับ แต่ลูกค้าทุกรายที่ผมทำงานด้วยเนี่ยเขาจะต้องเข้าใจตรงนี้แล้วหาการยอมรับซึ่งกันและกันนะครับ การขนย้ายอีก การขนย้ายก็ควรจะมีนะครับ เราอาจจะถอดได้ต่างๆเป็นที่ปรึกษาให้ในการถอดหรือเรื่องต่างแรงงานด้วยนะครับ แต่การขนย้ายอาจจะต้องให้คนของเขาขนย้าย หรือถ้าจะต้องให้เราขนย้ายจะต้องยังไงต้องยอมรับ accept ต่างๆ เพราะว่าแน่นอนว่าเราทำงานด้วยความรัดกุมอยู่แล้ว เราไม่มั่วซั่วแล้ว การ packing การต่างๆ เราทำดีอยู่แล้วนะครับไอ้นี่นะฮะ เยอะ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับ จริงๆ มันมีทั้งหมดที่จะย้ายคือ 4-5 ตู้ rack อันนี้ผมพอดีเราไปดูคุยกันที่หน้างานปลายทาง ยังมีอีก 4 ตู้ rack 3 ตู้ rack ไม่ใช่ 4 ตู้ rack 3 ตู้ rack 3 หรือ 4 ตู้ rack นี่แหละ อีกห้อง Data Center ต้นทางที่ผมจะต้องไปดู แต่นี่ไอ้ตรงนี้ก็ต้องย้าย เพราะห้อง Data Center ใหม่ไม่ใช่ห้องนี้ ต้องอยู่อีกห้องหนึ่งห่างกันไปอีกนิดเดียวนะครับ เนี่ยก็ต้องทำนะนี่ให้ดูว่าแบบโอ้โหนะครับ ก็นะนี่ฮะไปเร็วๆนะครับ ไปเร็วๆว่านี่แหละครับก็ อยากให้พวกเราเห็นนะครับว่าเนี่ยเขาก็ใช้กันคุ้มค่าเหลือเกิน แล้วก็ที่สำคัญก็คือ งานย้ายห้อง Data Center เนี่ยไม่ใช่การที่ โอเคเนี่ยมีอุปกรณ์ IT มีเซิร์ฟเวอร์ Network Storage โอเคนะ ดับเครื่องถอดนะ ถอดนะโอเคขนย้ายนะเอาไปวางปลายทางนะ แล้วเสร็จปุ๊บเสียบเสียบเสียบการเสียบนั้นน่ะนะครับ ต่อให้คุณสามารถที่จะ mapping ต่างๆ ทางกายภาพได้นะครับ แต่ถ้าคุณ mapping แล้วบอกเลยเยอะขนาดนี้เกิด error ได้ แล้วคุณมีการเสียบผิดเสียบถูก แล้วคุณไม่ได้ดูระบบ หรือลำดับขั้นการเสียบหรืออะไรต่างๆพวกนี้บอกเลยนะว่านรกมาเยือนได้นะครับ ก็ผมเล่าให้พวกเราฟังนี่ก็เพราะว่าอยากเอาความรู้ตรงนี้มาฝาก การย้ายแม้กระทั่งจัดตู้ rack layout ใหม่ ถอดและเสียบใหม่ ก็มีความเสี่ยงมากนะครับ อันนี้ย้ายห้อง Data Center จากห้องเดิมไปยังห้องใหม่ มีการเตรียมการเยอะแยะนะครับ ห้องเรียบร้อยดี ไฟเรียบร้อยดีนะครับ จิ้มระบบเครื่องสำรองไฟฟ้าเรียบร้อยดีนะครับ ระบบ network นะครับเรียบร้อยดีทั้ง Physical และก็ทั้ง Logical Network บางส่วนอาจจะเป็น fiber optic นะครับแล้ว network ข้าม site ทำไง อะไรพวกนี้ต้องเตรียมการให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แอร์อีก นะครับ ระบบแอร์ที่เขาซื้อใช้กันเนี่ยก็คงไม่ใช่ Precision Air ระบบควบคุมความชื้นอะไรอย่างนั้น นะครับ ก็อาจจะเป็นแอร์ แบบ Air Pack ตั้งคู่ด้านหน้า หรือ Air Ceiling เพดานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็น Heavy Duty สลับกันทำงานมักจะเป็นอย่างนั้นนะครับ โดยมากมันก็ไม่ได้วิสมาลาหรือ Perfect ขนาดจะทั้งห้อง Data Center แบบ Cold Aisle Hot Aisle ใช่ไหม ไอ้พวกนั้นอ่ะที่เป็น Cold Containment Hot Containment อ่ะ คงไม่ใช่อย่างนั้นในความเป็นจริง นะครับ ความรู้ตรงนี้ก็ สุดท้ายที่จะจบก็คือว่าถ้าพวกเราอยู่ในสาย IT นะครับ จะต้องทำเรื่องพวกนี้สิ่งหนึ่งที่ ผมเองเนี่ยในฐานะที่มีประสบการณ์อยากจะบอกก็คือ จงทำ ไดอะแกรมของระบบของคุณไว้ ระบบที่มีการเชื่อมต่อทางกายภาพทั้งหลายทั้งปวง ควรจะทำ label หรือ label ติดไว้ สายไหนไปไหนสายอะไรยังไงชื่ออะไร นะครับ แล้วก็ map ทั้ง Physical Diagram ใน Diagram ใน Visio ก็ได้ หรือทำ Logical ของระบบก็ได้ ถ้าทำครบแบบนั้นคุณจะ arrange จัดอะไรยังไงย้ายอะไรยังไงของระบบ นะครับ มันก็จะทำให้ความเสี่ยงมันลดลง เพราะเราบริหารระบบบนพื้นฐานที่ว่าเราบริหารโดย ข้อมูล และ ความถูกต้องนะครับโอเคไหมส่วนเรื่องที่ว่าอุปกรณ์มันไม่มีประกันไม่มีอะไรถ้า คุณจะทำจริงๆ คุณก็ต้องจัดการให้อุปกรณ์ต่างๆของเราเนี่ยมันมีเรื่องของประกันของอุปกรณ์ นะครับ warranty เนี่ยสมมติเผื่อย้ายไปฮาร์ดดิสก์พัง แต่แน่นอนว่าก่อนย้ายคุณควรจะวางแผนดีๆ นะครับ อย่างเช่นมี backup full ไว้ มี backup final copy ไว้ก่อนที่จะ shutdown มันปิดมัน นะครับ คุณจะต้องมีการ make sure ว่าถ้าคุณระหว่างคุณย้ายไปเนี่ยนะครับ ถ้ามีความเสี่ยงแบบอุปกรณ์ตรงนี้เนี่ย คุณควรจะให้ระบบย้ายไปก่อน และ ฮาร์ดแวร์ค่อยย้ายไป พอฮาร์ดแวร์ไปประกอบคืน แล้วมันไม่มีปัญหาอะไร แม้มันโชคดีมันไม่มีปัญหาอะไรแม้มันเก่า นะครับ ระบบขึ้นมา on เหมือนเดิม คุณก็ทำไงฮะ คุณก็ทำการเอาระบบพวกนั้นนะครับ กลับขึ้นมาสู่ production ที่คุณใช้งานจริงๆอ่ะ อันนั้นก็น่าจะทำให้คุณเนี่ย safe มากกว่า นะครับ ไม่ว่าจะทำการใดๆเกี่ยวกับห้อง Data Center เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์เกี่ยวกับระบบความรอบคอบการวางแผนที่ดีเป็นสิ่งที่สำคัญมาก นะครับ เพราะงั้นก็นี่แหละเอาความรู้มาฝากนะ พวกเรานะครับ ก็ติดตามกันเรื่อยๆนะ subscribe ช่อง TECH ADOPT ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่อง TECH ADOPT รบกวนด้วยครับ subscribe กัน นะ subscribe กันมาเลย เอ้ยโทษที join member กันมาสิ join member กันมาช่วยพี่เลยสนับสนุนกันนะ พวกเรานะ เดือนหนึ่ง75 บาท เดือนหนึ่ง50 บาท หรือใครอยากสนับสนุน VIP 700-800 ก็มีนะครับ ช่อง TECH ADOPT จะได้ มีกำลังวังชาในการมาทำคลิปดีๆให้พวกเรา โอเคไหมครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ